สมการนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า สิ่งที่เราเคลื่อนไหว สิ่งที่เราออกมาตรวจสอบเนี่ย มันมีผลต่อการเมืองในระดับประเทศ ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มันไม่ใช่จงเกียรติจงแค้นทักษิณเป็นการส่วนตัวถ้าทักษิณติดคุกบ้างเนี่ยเราก็ไม่มีเหตุผลในการมาชุมนุมที่นี่ใช่ไม่ใช่ แต่เผอิญเนี่ยเขาย้ำน้ำใจขบวนการยุติธรรมมากจนหยามใจ การเดินทางไปนู่นไปนี่พบปะพี่น้องนู่นนี่นั่น วันนี้กลายมาเป็นเหมือนหมากจะถอย แต่ถอยบนรุกรุกบนถอยซึ่งพวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่าลีลาทักษิณเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราไม่หลงกลทักษิณเด็ดขาดแน่นอน ไอ้ที่พูดแบบนี้นะสื่อสารไปยัง นักกฎหมายทั้งหลายอย่าคิดว่าทักษิณพูดวันนี้เหมือนจะถอยนะ หลายคนอาจจะมองว่าทักษิณถอยแต่นี่ไม่ใช่ คนที่มีเหลี่ยมสี่ด้านไม่ได้ถอยง่ายๆหรอกพี่น้อง ไอ้คนที่เหลี่ยมอยู่แบบนี้ มองตรงไหนมันก็มีเหลี่ยมใช่ไหม แล้ววันนี้มันยิ่งชัดทักษิณสั่งว่าเศรษฐาต้องนัดประชุมครม.เศรษฐกิจ เอาคุณเป็นนักโทษนี่คุณมาสั่งนายกรัฐมนตรีให้ประชุมครม.เศรษฐกิจได้ไง มันชัดยิ่งกว่าชัดพอมันดิ้นไม่ได้มันก็จะแสดงตัวออกมาแสดงตัวออกมาก็จะเห็นท่าแท้ว่าใครอยู่เบื้องหลังรัฐบาลกันแน่ ดังนั้น คนที่ร้อนใจอยู่ณปัจจุบันไม่ใช่พวกเราใช่ไหม เราก็เปิดตลาดนัดอาริยะต่อไป <laughs> เมื่อเช้าคนมาเยอะมากนะ สงสัยต้องเปิดทุกอาทิตย์ไหมเนี่ยฮะ แล้วไม่ต้องเปิดที่นี่หรอก <laughs> เปิดฝั่งตรงข้ามก็ได้ เมื่อเช้าหลายท่านเดินมาทักทายบอก ดูทีวีอยู่ทุกวัน เดินไม่ได้บ้างลุกไม่ได้บ้างแต่วันนี้ต้องมามาให้กำลังใจมาซื้อของแสดงว่าพลังเงียบที่ดูเราอยู่มันไม่ใช่พลังเงียบธรรมดามันพร้อมจะกลายเป็นคลื่นสึนามิอย่างที่ผมบอก ขอแค่เรายืนหยัดในการเคลื่อนไหวในการต่อสู้ สายข่าวจาก ท้องฟ้าจิ้งจกที่ส่งไปสืบมาบอกว่า หลังวันอาทิตย์เนี่ย ฟ้าฝนอาจจะไม่ได้ตกทุกวันละ อาจจะง่ายต่อการชุมนุม อาทิตย์หน้า มันมีสองเรื่องที่เราต้องปฏิบัติการ หนึ่งพฤติกรรมวันนี้ทักษิณชัดเจนว่าชักใจสั่งการ รัฐบาลใช่ไม่ใช่ เราต้องไปที่กรมคุมประพฤติไปหาอธิบดีกรมคุมประพฤติปล่อยให้ทักษิณเกะกะระรานอยู่แบบนี้ได้อย่างไร คุณคาดโทษคุณกล่าวโทษนักโทษคนหนึ่งที่ถูกพักโทษโดยไม่ชอบธรรมหรือยังต้องมีความชัดเจนจากอธิบดีกรมคุมประพฤติ คุณปล่อยให้นักโทษเดินทางไปมา เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่แบบนี้เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเดียวไม่พอเป็นการเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศด้วยอธิบดีกรมคุมประพฤติอาทิตย์หน้าเราเจอกัน เรื่องที่สอง ยี่สิบเก้าพฤษภาที่จะถึง นี่ต้องวัดใจละ ที่ผมบอกว่าทักษิณเหมือนถอยแต่ขู่ขู่แล้วก็ถอยเพราะว่าเขาบอกว่าเปิดรู้อยู่แล้วสี่สิบสววันนี้รายชื่อก็เปิดเผยมาทั้งที่ปิดลับมาโดยตลอดนะ วันนี้เปิดเผยมาเพื่ออะไร เพื่อกำลังจะบอกว่าจะเล่นเกมรบกันจริงหรือไม่ ยี่สิบเก้าพฤษภา อัยการนัดว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีทักษิณชินวัตร โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยี่สิบเก้ามันตรงกับวันอะไรฮะ โอ้โหนี่เราไม่มีเวลาหายใจเลยนะเนี่ย นี่เราต้องไปสองวันติดเลยงั้น ก่อนยี่สิบเก้าเราต้องไปเจออัยการอีกรอบหนึ่งดีไม่ดี นี่สองเรื่องต่อ นี่ถึงบอกว่าวันนี้เราต้องเล่นเกมรุกคาด รุกนำทักษิณให้เขาตอบคำถามในสิ่งที่เราเคลื่อนไหว และวันนี้ เราก็เคลื่อนไหวทำให้ทักษิณตอบคำถามในสิ่งที่เราเคลื่อนไหวแสดงว่ามันถึงตาจนที่ทักษิณต้องรับสารภาพแล้วพี่น้องครับ ผมเห็นหน้าอดีต ขออภัยเห็นหน้าว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปแล้วผมรู้สึกสงสาร สงสารอุ๊งอิ๊งเพราะว่า ไม่รู้ต่อไปถ้าแกเป็นนายกรัฐมนตรีแกจะตอบนักข่าวยังไงเพราะมันไม่มีโอกาสที่ใครจะเขียนโพยให้แกตอบอ่ะ การเมืองการเมืองมันพลิกไปเร็วมากสิ่งที่ไม่คาดฝันก็จะเกิดขึ้นไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เกิดขึ้นเพราะว่าทักษิณชินวัตร ห่วงแต่อำนาจพร้อมที่จะเอาคืนและไม่เคยคิดเคารพกระบวนการยุติธรรมไทยดังนั้น เมื่อคุณไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยประชาชนก็จะสั่งสอนคุณทักษิณชินวัตร และการเคลื่อนไหวทุกวันมันไม่ใช่เหมือนอดีตเพราะทุกคนเป็นสื่อมวลชนพร้อมกัน ในอดีตเนี่ย นัดแนะกันมาชุมนุม ก็จะผ่านสื่อ เฉพาะช่องใช่ไหม ไม่มีไลน์ไม่มี เฟซบุ๊ก ไม่มีการสื่อสารแต่วันนี้การชุมนุมใหญ่มันชุมนุมออนไลน์ มันชุมนุมในไลน์มันชุมนุมในเฟซข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นในเฟซและในไลน์ ผมนึกบอกว่า จำนวนคนไม่ ไม่เท่ากับจำนวนข้อเท็จจริงที่ออกไป คนหนึ่งคนสามารถพูดข้อเท็จจริงได้สิบข้อข้อเท็จจริงสิบข้อมันจะทำลายอาธรรมและทำลายความเท็จไปเองใช่ไม่ใช่ วันนั้นหารือกัน เราจะสร้าง วอลลุ่มประชาชนพี่น้องครับนี่ต่อไปจะรับอาสาสมัครพี่น้อง เราจะสร้างวอลลุ่มประชาชน จากที่ใครมีโทรศัพท์ เล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้ แต่เราจะมาสร้างวอลลุ่มร่วมกัน ให้เผยแพร่ข้อเท็จจริงทางสังคม ไม่ได้ปล่อยข่าวเท็จ ไม่ได้ปล่อยข่าวปลอมแต่เราจะปล่อยข่าวจริงออกไปทางสังคมให้มากที่สุด เดี๋ยวจะมีการจัดอบรมการ การเล่นไลน์อ่ะ <laughs> จะมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่พวกเรา ในการเล่นไลน์และการเล่นเฟซในการให้ข้อมูลข้อเท็จจริง เราต้องสู้ทุกรูปแบบเผยแพร่ข้อเท็จจริงทุกรูปแบบเพื่อสู้กับ ความไม่เป็นธรรมทางสังคมให้ได้ เดี๋ยวการจัดการเนี่ยหารือกันแล้วจะมีช่องทางในการร่วมมือกันจัดการ นะครับพรุ่งนี้นี่ จะเชิญพี่น้องชาวนามาร่วมเวทีเรา เราขายข้าวราคาถูกขายผักราคาถูกเมื่อวานพี่น้องชาวนา ที่มาต่อสู้เรื่องหนี้สินมาร่วมเวทีมาสนับสนุนเราดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะเชิญพี่น้องชาวนามาร่วมแลกเปลี่ยนถึงวิถีชีวิตของการเป็นชาวนา ทำนามาทั้งปีมีแต่หนี้กับซัง มีแต่หนี้กับซังข้าว ทำนาปีมีแต่หนี้กับซังทำนาปังมีแต่ซังกับหนี้ มันวนอยู่อย่างเงี้ย แถมเอาข้าวไปจำนำยังไม่ได้เงินอีกถูกโกงอีกดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดเวทีเชิญชาวนามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกับพวกเรานะครับในช่วงท้ายๆในช่วงคปททอล์กช่วง สี่ห้า โมงเย็นใครว่างก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกับพี่น้องชาวนา นะครับตอนเช้าเราก็มี ตลาด อารยะเหมือนเดิม วันนี้เข้าใจว่าท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยเล่นดนตรีเปิดหมวก รับบริจาคด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้องเพลงบ้างด้วยก็ได้นะ ผมนี่ก็นักร้องนะ นี่พอร้องเพลงเนี่ย พี่น้องปรบมือมากกว่านั่งฟังนะ ปรบมือไล่ลงนะไม่ใช่ปรบมือให้กำลังใจ บริจาคเยอะมากแต่เขียนมาบอกว่าลงเถอะ พร้อมบริจาคเท่านี้เท่านี้แต่ขอให้ลง พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ